ด่วนเติมโค้ดฟรี 4 ปีเอาไปเลย สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีแฟนๆ Ragnarok นะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจคุณเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับคลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE OA เท่านั้น มาเดี๋ยวคลิปนี้เราทำคลิปสั้นอันนี้น่าจะสั้นจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องราวของการเติมโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันเนาะเพราะผู้เล่นเก่าเขาคงรู้วิธีการอยู่แล้ว ผู้เล่นใหม่นะครับ การเติมโค้ดเนี่ยจะต้องเติมผ่านหน้าเว็บ เขาจะมีโค้ดแจกดังนี้ครับ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบน Line มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ซึ่งโค้ดนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในล่าง description นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆในคอมเมนต์ด้วยนะ Copy โค้ดเสร็จแล้วกดลิงก์ด้วยกันนั่นแหละครับบรรทัดต่อไปจะเป็นลิงก์เพื่อพาไปยังหน้าเติมโค้ดเลย แต่ก่อนจะไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโค้ดได้อะไรบ้างใช่ไหมตามรูปนี้ครับปุ๊บ เจ้าตัวไข่ Lovely Day Score เนี่ย 300 EA แล้วก็เจ้าตัวใบการจัมป์อีก 1 ใบใครที่แบบมาเล่นคุ้มมากเลยนะครับ เราไม่ได้ลงทะเบียนเราก็ยังได้นะ จากผลพวงจากเพื่อนๆลงทะเบียนครบ 300 ID นะครับ บอกเลยว่าแจ่มควินโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกัน ผมตั้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ ถ้าคลิกลิงก์เนี่ยมันจะพุ่งตรงไปที่การเติมโค้ดเลย ขอแค่ล็อกอิน ซึ่งหลายๆคนก็ต้องมีตัวล็อกอินอยู่แล้วเนาะใครไม่มีก็สมัครเอานะครับ ใครที่มีแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ใน Google ใช่ไหมก็คลิก Google เลยครับ ก็ล็อกอินของท่านให้เรียบร้อยเลย พอล็อกอินเสร็จแล้วมันจะอยู่หน้านี้เลยครับ นี่คือหน้าเติมโค้ดเลยครับ ไม่ต้องไปคลิกอีกเนาะหรือใครที่มาผิดหน้าก็ด้านซ้ายจะมีคำว่าเติมโค้ดอยู่ก็คลิกได้เหมือนกัน เราก็แค่มาเลือก ID ของเราบรรทัดที่ 2 เลือกเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ Baphomet เนาะแล้วก็สุดท้ายครับ ให้กด Ctrl V ก็คือว่าเรา Copy มาแล้วจากล่างคอมเมนต์ในล่าง description นี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็แค่เลือก ID ข้อแรกเองเนาะแล้วก็กดตรงนี้นะครับว่าถัดไปก็จะมีรอนานหน่อยนะครับ ถ้าคนเติมเยอะเนาะก็จะมี pop-up ได้ขึ้นมาว่าเติมโค้ดสำเร็จแล้วแสดงว่าเพื่อนๆได้แล้วก็กดโอเคไปเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับว่าของไปรับที่ไหนอีกทีหนึ่งเมื่อกี้อย่าลืมนะเติมให้ครบทั้ง 3 โค้ดแล้วมีใครมีกี่ ID ก็ล็อกอินให้ครบพอเราเข้ามาในเกมเนาะด้านซ้ายบนมันจะมีแถบ drop down list คลิกลงมานะจะเปิดแถบคำว่าจดหมายให้คลิกไอคอนจดหมาย ก็คือจะอยู่ในแถบประกาศจะมี 2 อันนะครับ ก็ มีทั้งไข่แล้วก็จัมเนาะก็ให้รีบมากดรับนะครับไม่งั้น29วันมันจะถูกลบทิ้งไปนะจดหมาย ผมคลิกทีละอันเลยก็ได้นะครับ เวลาคลิกกับผมจะไม่คลิกทั้งหมดนะคลิกทีละอันเพื่อขาดเพื่อเหลือเนาะอันนี้คือใบ เจ้าตัวจัมนะ1ตัวเราก็กดนี่จัมเป็นคลาส299 job 1หรือถ้าเป็นอาชีพพิเศษก็จะเป็น99เหมือนกันแต่เป็น job 1อย่างเช่นมือปืนก็จะเป็น gunslinger เนาะ job 1เราก็ต้องเก็บให้ได้ job เต็ม job เต็มที่70อาชีพ high class job เต็มที่50ครับเพื่อที่เราจะเปลี่ยนอาชีพเป็น high class หรือว่า high พิเศษขึ้นไปนะครับแล้วก็กดปิดไปก่อนนะครับแล้วก็คลิกอันที่2ปุ๊บนี่ได้เจ้าตัวไข่ Lovely Score มาตัวนี้ดีนะครับอย่างที่เราเคยบอกนะว่ามีอะไรบ้างก็กดรับมาโอ้เดี๋ยววันนี้เราไปเปิดใน stream ดีกว่านะดูซิว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าเนาะใครที่เปิดได้ของอะไรได้ขยะอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าคุณดวงดีหรือคุณแค่ขิง <laughs> ขิงแก่ด้วยนะช่วงนี้โอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ